ก็คือเราจะเอาหน่อกล้วยที่เกิดขึ้นมาแล้วเนาะเอามาปลูกลงตรงนี้
เป็นความรู้นะคะ
เพื่อเป็นพี่เลี้ยงครับพี่น้อง
ให้กับ
อื
ต้นทุเรียน
มต้นทุเรียน
อันนี้
จำได้ว่าตอนนั้นปลูกทุเรียนไม่มีตายนะ
นี่เห็นไหมสิมาดูเลย
โอ้ครับผมครับผม มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเพื่อเป็นความรู้
พวกเจ้าบอกว่ามันไม่มีเห็นไหมพวกเจ้าบอกว่ามันไม่
ใกล้
เป็นแบบนี้
ไม่มีน้ำได้ไงลึกขนาดนี้ยังมีน้ำ
โอ้มันเหนียวอยู่เลยเนาะ
โอ
มันมีดินอ้ยู่ข้างในเลย
โอ
เราไม่ต้องมาอยู่กัน
้เป็นแบบนี้เนาะ โอ้วันนี้นายช่างสดใสนะวันนี้
หล่อเลยใช่ไหมเปลี่ยนอย่างนี้แล้วหล่อเลยเอ้ยนี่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 โอ้โหถ่ายทำนะพี่น้อง
น่า โอ้โห อย่าบอกใครเชียวครับพี่น้อง
ไม่ต้องไปใส่ต้นนั้น
ปูอย่าเพิ่งไปปูเอ้ย มาเอาความรู้ซะก่อนนี่เพิ่นบอกเทคนิควิธี
มาเอาความรู้มาเอาความรู้
เออ
การนี่
ใส่แล้วบ่อันต้นนั้นนะด้วย
ทีนี้
<coughs> ครับผม
เราจะใช้หน่อกล้วยหอมทอง ที่เพิ่งสับมาเมื่อกี้นะเพื่อที่จะเอามาเป็นพี่เลี้ยง เป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นทุเรียนเผื่อว่าปีนี้มันอาจจะรอด
ค่ะ
แต่ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้เกิดใหม่นะ
อืมแล้วก็
ถ้าเกิดไม่รอดก็
ครับผม
ไปหัวข้อแล้ว เจ้าสิไปขึ้นไปกับลุงพันธุ์
ในอีกในอีกอย่างหนึ่งเนาะคือคือที่เพิ่นเอากล้วยมาปลูก
ทีนี้เวลาไปซื้อกล้วยนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะไปซื้อกล้วยตามตลาด ตลาดต้นไม้ หรือว่าไปตามสวน พยายามเลือกต้นกล้วยที่เป็นใบดาบอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้
เขาเรียกใบดาบ
อ๋อ
ต้นกล้วยที่กำลังเป็นใบดาบแล้วก็หน่อยาวประมาณเนี้ย ไม่เกินห้าสิบเซนเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย
ทำไม
หน่อกล้วยแบบเนี้ยจะพอดีในการ ขยายพันธุ์ ปลูกใหม่
สวยมากเลย
นะ <coughs> ทีเนี้ย ปมรากพวกเนี้ย ถ้าเป็นมือใหม่นะครับปลูกราก รากกล้วยอย่างนี้นะครับเราตัดออก นะไม่ต้องเอาไว้นะครับ รากกล้วยนี่ให้ตัดออก เอาออกให้หมดนะครับ
สาเหตุที่เราต้องตัดออกเพราะว่า
ให้เพื่อกระตุ้นให้มันออกรากใหม่
โอ
ครับ
้
ถ้าเกิดว่าเราไม่เราไม่ตัดออกมันจะไม่ออกรากใหม่ เดาเอานะครับเดา
แสดงว่า เวทีนี้นี่ไม่มีพี่เลี้ยงเราต้องหาต้นกล้วยมา
ครับ ครับแล้วก็
พอเอาต้นกล้วยมาเราต้องหาเทคนิคในการกระตุ้นอีก
คือต้นกล้วยต้องอย่างนี้อยู่แล้วปลูกกล้วยใหม่อะ
โอ
เชื้อเพื่อ้
ราก
ตัดรากออกทุเรียน
รากที่มันติด ติดกล้วยมาเนี่ยเราต้องตัดออกให้หมดครับ
เอ้า
รีดออกให้หมดไม่ต้องกลัวต้นกล้วยไม่ตายครับ
ตาย
ถ้าเอาถ้าไม่เอาออกต้นกล้วยมันจะเฉา
โอ้
เพราะรากรากเนี่ยมันจะเกิดเชื้อราเข้าไปเพราะมันช้ำ
โอ้
เพราะงั้นต้องออก
ออกให้หมด
ออกให้เขารักษาตัวเข้าไว้ก่อน พอเรารดน้ำเขาจะออกใหม่ อย่างนี้ ไม่ต้องกลัวต้นกล้วยตายครับพอปลูกใหม่
กล้วยเอาออกหมดคักว่านั่นเนาะ
ครับ อันนี้คือตากล้วยไหมที่มันออกจากต้น
ครับผม
วิธีการ
ต้นลำต้น
อ๋อ
ความรู้เลยนะวันนี้
กล้วยกับทุเรียนนะคะ
ถ้า ถ้าสะดือกล้วยอยู่ฝั่งนี้เรียกสะดือ สะดือกล้วยอยู่ฝั่งนี้ เวลามันออกลูกมันจะออกไปฝั่งนี้
อืม
ถ้าสะดืออยู่ฝั่งนี้ มันจะออกไปฝั่งนี้ กล้วยจะไม่ออกไปทางทิศอื่น ออก ออกไปอย่างนี้ สังเกตนะปลูกกล้วยอ่ะ
คำว่าสะดือนี่คือตรงที่ติดต้นใหญ่มาเนาะอ๋อเขาตัดแยกออกอ๋อ
ใช่ ที่มันออกจากต้นแม่มัน ออกจากแม่อันนี้ลูก
อืม
ถ้าเกิดเราปลูกลักษณะอย่างนี้เห็นไหมสะดือไปฝั่งนี้ทิศนี้ปุ๊บ กล้วยเวลาออกเครือมันก็จะหย่อนเครือมาฝั่งนี้ มันไม่ไปทางนี้นะ
ฟันธง
มันไม่ไปฝั่ง
แน่นอนนะ
ถูกต้องครับ
โอ
อ่า
จำทิศไว้นะ
้ เออจำไว้จำไว้
อ่า
จำไว้นะ จื่อไว้นะ
โอ้ยจือเลย <laughs> มันที่ออกไปฟังคุณนะพี่น้อง
ถูก
เออในการเบิ้งเบิ้ง
สะดือกล้วยอยู่ฝั่งนี้จะออกอีกทิศหนึ่ง ทีเนี้ย ต้นกล้วย พอเราแยกหน่อมาแล้วตัด นี่ออกแล้ว อันนี้ตาเห็นไหม ต้นกล้วยขนาดนี้เปรียบเสมือนเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปี
โอ้
เหมือนวัยรุ่น
ครับผม
อืม เหมือนวัยรุ่นนะที่ยังไม่ถึง ที่ยังไม่ถึงสิบห้าปี
ค่ะ
เด็กที่ยังไม่ถึงสิบห้าปีจะเลี้ยงลูกเองไม่ได้
อืม
เออ ต้องมีผู้ปกครองดูแล เพราะฉะนั้นตาพวกนี้เอาออก เขามีตาพวกนี้เอาออกให้หมด
นี่ก็คือเคล็ดลับอีกนะคะ
เอาออกนะคะ เข้าใจไหมเวลาปลูกกล้วยน่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวต้นกล้วยจะตายนะตัดออก
อ่า
เราว่าปลูกกล้วยง่ายๆมันไม่ง่ายนะคะ
อย่างเงี้ย อ่า เราเฉือนออกเลยพวกตากล้วยพวกเนี้ย
ต้องเรียนรู้
เนี่ยที่ตาที่ติดมากับตัวเขาเนี่ย เพราะเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าจะไม่สามารถเลี้ยงลูกเองได้
อืมยังไม่พร้อมที่จะมีลูก
ถูกต้อง
ความหมายคือต้องเลี้ยงตัวเองให้เติบโตก่อนโอ
ถูกต้องต้องเลี้ยงตัวเขาเองก่อน เพื่อ้เอาตัวเองรอดเขาต้องเอาออก
อืม ค่ะ
เดี๋ยวกล้วยมันจะดูแลของมันเอง
ค่ะ
จบแล้ว
จบแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้กล้วยก็จะมาเป็นเพื่อนกับ
ถ้าปลูกกล้วยหน้าแล้งหรือปลูกในแล้วแต่บางคนจะเก็บไว้อย่างนี้
อืม
เพื่อที่กระตุ้นออกเลย บางคนจะเก็บไว้ ถ้าบางคนก็จะเฉือนออกตัดยาว แต่ถ้าเกิดเราไปเลี้ยงหน่อในถุงดำ เราต้องเฉือน ให้เฉียง สี่สิบห้า องศา
ครับ
เพื่อที่เลี้ยงในถุงดำอ่ะ แล้วรดน้ำทุกวันมันจะแตกยอดใหม่
อืม
ถ้าเป็นการเลี้ยงถุงดำ แต่ถ้าการปลูกแบบธรรมชาตินี่เลยปลูกได้เลย เจ้าจะเครือ เอ้ยเครือ
โย
เครือ เครือหนึ่งเจ้าจะหวี
เอา
อยากได้กี่หวี
แล้ว
เอาเอาเก้าเอาเก้า
เอาสิบสองหวี
เอาเก้า
เอาเก้าหวี
เก้าเก้าหน้า
ไอ้ลุงพันธุ์เอาเท่าไหร่กี่หวี
เอาสิบสี่ไหม
จ้า
แม่ดา
ลุงพัน
มันฮอดอยู่บ่
ฮะ
เอากี่หวี
ประมาณบางสี่หวีพุ่นล่ะ
เดี๋ยวเอาสิบสี่หวี
สิบสี่หวีสิบเก้า
เก้าเอาเก้า
สิบสิบสี่จ่าเอ็มกี่หวี
โอ้
ยี่สิบครับ
ว้าย
โอ้ใจเอ็มเยอะกว่า
โอ้อยู่อยู่บ่ซะ
มาแต่ใส่อี
เพื่อนเลย
โอ้นึกว่าพลาดช็อตนี้
ไอ้ปุ๊กี่หวี
ห้าหวีก็พอละ
โอ้ยปูคือเอาหน่อยแท้
โอ้ห้าหวี
กินบ่เบิด
เอาหน่อยแล้วถ้าอยากได้ห้าหวี กั้นใจแล้วก็
ว้าย
ออกหาเสื้อ
โอ้นับเอาบ่น่ะ
เก้า
โอ้นี่เทคนิคครับ
ฮะได้เท่าไหร่แล้วได้เท่าไหร่แล้วนี่
นี่สายมูนะครับสายมู
เทคนิคเทคนิค
ลืมนับลืมนับ
เทคนิค
ยี่สิบใช่ไหม
โอ้โ
เออ
โอ้
ห
โอ
จ่าเอ็มได้มาทีหลังจ่าเอ็มได้เลย
้อย่าบอกใครเชียว
ดกแท้
เอา เวลาเวลาอยากได้ลูกเขาเนี่ย กั้นใจแล้วกระแทก
อืม
อืม
นะคะ
เข้าใจไหม
เทคนิคเทคนิค
กั้นใจนะ
โอ
จ้า
้
โอเคค่ะทางใหญ่ก็แนะนำเทคนิคการปลูกกล้วยนะ
เทคนิคนี้นะครับก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
กั้นกั้นใจแล้วกระแทกกระแทกให้เขาให้เขาเกิดกระตุ้น
ความรู้ดีๆเช้านี้จากช่างใหญ่ ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดี
ครับผม
เออแล้วเขาจะออกยี่สิบยี่สิบหวีกล้วยต้นนี้จะออก
รอดูครับ
เครือนี้จะประมาณยี่สิบหวี
ครับ
พระจ่าเอ็มอยากได้ยี่สิบหวี
จะได้กินด้วยกันครับ
ก็ถือว่าเป็นเทคนิควิธีการสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝาก
ไอ้นี่ไม่ไม่โลภเลยเอาห้าหวี
เอาห้าหวีน่าจะหวีใหญ่นะ
เศรษฐกิจพอเพียงครับ
แต่
Official
ปกติแล้วกล้วยหอมพันธุ์กล้วยหอมเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับสบายดีครับ
กล้วยหอมทอง
นี่คนนี้ห้าหวีนะคะ
เพชรบุรีเนี่ย มันจะออกไม่เกินห้าถึงหกหวี
คนโน้นเอาเก้านะคะคนโน้นเอา
ต่อเครือ
เครือหนึ่งใช่ไหมครับ
เก้า
เครือหนึ่ง
ลุงพันธุ์เอากี่หวีนะ
สิบ
อ๋อลุงพันธุ์เอาสิบโอ้
ไม่ถึงครับ
มีข่อยเอาหลายข่อยเอาสิบสี่
ถ้าเป็นกล้วยถ้าเป็นกล้วยหอมคาบินดีสอ่ะมันจะประมาณ แปดถึงเก้าหวี
ค่ะ
คาบินดีสนะพันธุ์คาบินดีสอ่ะ
ค่ะ แต่ถ้าหอยทองหอมทอง
หอยทองอะไรอ่ะมาจากไหนหอยทอง
เป้าโวดเป้าโวด ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มีกล้วยพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นแล้ว
ฮะหอมทองนี่จะกี่หวีคะลุง
โอ้ย
หอมทองเพชรบุรีไม่เกินห้าหกหวี
ว่าคอยอยากกินนี่พันธุ์นั้นคืออีแซ่บว่ะ คอยอยากกินได้กล้วย
ไป เอาถุงดินมาหน่อยเอาดินถุงมาหนึ่งถุงนึง
บ่มี
เออบ่มีพูดมีทาง
หมดแล้วบอก
เบิดแล้วอยู่พู้น
มีการบ่มีคือบ่มีเร็วแท้เดี๋ยวนี้
หอยทอง
หอยทองค่ะหอมทองค่ะ
พันหอยทองกันมา
โอ้ยเนาะ อ่ะสุดยอดสุดยอดอ่ะอย่าว่ากัน หอยก็หอยละเข้าใจอยู่
อืม
อืม
นี่เวลาปลูกกล้วยเนี่ยปลูกเสร็จก็คุมคุมหน่อย
ค่ะ เรา
อืมนะ
เรามาลุ้นกันนะคะตอนนี้มีคู่แข่งแล้วนะคะทุเรียนกับกล้วยนะใครจะโต
แม่ที่เราปลูกอย่างนี้เพราะว่าเราจะให้พี่เลี้ยงบางสวนน่ะบางสวนก็จะปลูก ต้นกล้วยเนี่ย ก็เป็นพี่เลี้ยงในการ เหมือนร่มเงาไอ้ตัวเนี้ยต้นทุเรียนเนี่ย
ค่ะ
ปลูกพยายามปลูกในทิศที่มันแดดร้อนไอ้ตัวเนี้ยมันจะบังแดด
ค่ะ